ทีมที่ให้ความสนใจก็เยอะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแมนซิตี้ทีมล่าสุดครับร่วมวงอยากจะเซ็นฟรีมาร์คเกฮีไปจากคริสตัลพาเลซ รายงานข่าวล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวจาก Daily Mirror ครับบอกว่าแมนซิตี้เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะที่พร้อมจะเข้าร่วมวงในการแย่งชิงตัวมาร์คเกฮีกองหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลซไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ลิเวอร์พูลเนี่ยเกือบจะได้ตัวมาร์คเกฮีในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์หลังจากที่เขาเข้ารับการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญา ห้า ปีเรียบร้อยแล้วแต่คริสตัลพาเลซครับกลับตัดสินใจยุติการเจรจาหลังจากหาตัวแทนมาร์คเกฮีไม่ได้ และการคว้าตัวมาร์คเกฮีแบบฟรีๆในซัมเมอร์หน้าเมื่อสัญญาของเขาหมดลงนั้นดูจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วสำหรับลิเวอร์พูล โดยตอนนี้ครับคาดว่ามีหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเนี่ยพร้อมแย่งลายเซ็นของมาร์คเกฮีครับ สโมสรยักษ์ใหญ่จากยุโรปห้าแห่งนะครับได้แก่บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดบาเยิร์นอินเตอร์แล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยต่างให้ความสนใจมาร์คเกฮีด้วยเหมือนกัน ล่าสุดครับรายงานข่าวจาก Daily Mirror บอกว่าแมนซิตี้ก็พร้อมที่จะท้าชิงดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างมาร์คเกฮีไปด้วย สื่อดังกล่าวอ้างบอกว่าแมนซิตี้โดนเกฮีตกเข้าอย่างจังนะครับหลังกัปตันทีมรายนี้พาคริสตัลพาเลซเอาชนะพวกเขาได้ในนัดชิง เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บอกเลยครับมูลค่าของมาร์คเกฮีกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเขายังเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมชาติอังกฤษสิงโตคำรามในชัยชนะทั้งสองนัดในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดเหนืออันดอร่าและก็เซอร์เบียแถมยังยิงประตูได้ในนัดเจอเซอร์เบียด้วยนะครับ เขากำลังจะได้สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ในเวทีคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะส่งผลดีต่อมาร์คเกฮีครับ หลายๆคนรู้สึกว่ามาร์คเกฮีพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปสู่ทีมในระดับลุ้นแชมป์ได้ขณะที่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยตกเป็นข่าวกับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหก็ถือว่า ขอร่วมวงมารุมาตุ้มนะสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการล่าลายเซ็นของมาร์คเกฮีนะครับโอ้โห ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่งานง่ายในการที่จะเอาตัวนักเตะรายนี้ แต่นักเตะถ้ามีใจให้ลิเวอร์พูลก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะพร้อมแย่งเลยในช่วงตลาดหน้าหนาว อาจจะไม่รอตอนหมดสัญญานะแต่ถ้าหมดสัญญาเนี่ยก็จะหลายทีมเนี่ยร่วมวงแย่งตัวแน่นอนครับทีมที่หมายมั่นปั้นมืออยากจะเซ็นฟรีเนี่ย ถึงเวลาละในการไล่ล่าตัวแข้งเนื้อหอมแบบมาร์คเกฮีนะครับ รอดูได้เลยครับสถานการณ์ว่าจะจบยังไงนะครับเนาะ ไปดูกันต่อครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับมันไม่ใช่งานง่ายสำหรับมิลอสเคอร์เคสนะครับโอ้โหลั่นกองรบครับร็อบโบครับไม่ยกตัวจริงให้กับเคอร์เคสง่ายๆแน่นอนนะครับ แอนดรูโรเบอร์สันครับยืนยันว่าเขาจะไม่ยอมยกแล้วก็ไม่ยอมตกเป็นตัวสำรองของลิเวอร์พูลครับหลังจากมิลอสเคอร์เคสนักเตะใหม่ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ถูกเปลี่ยนตัวออกเพียง สามสิบแปด นาทีในเกมกับเบิร์นลีย์นะครับ รองกัปตันลิเวอร์พูลอย่างโรเบอร์สันครับยังไม่พร้อมนั่งดูเพื่อนเล่นโดยไม่สู้หลังยอมว่าเคยมีโอกาสที่จะย้ายไปแอตมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย นักเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีอย่างร็อบโบนะครับเสียตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลนี้ให้กับเคอร์เคสแบ็กซ้ายคนใหม่ที่อายุน้อยกว่าเขาถึง สิบ ปี เขาเคยถูกเชื่อมโยงกับการย้ายไปเล่นกับตราหมีแอตมาดริดแต่โรเบอร์สันเลือกที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในสัญญาปีสุดท้ายแม้รู้ดีว่าโอกาสนั่งตัวสำรองเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆแอนดรูโรเบอร์สันครับถูกส่งลงสนามแทนที่เคอร์เคสหลังผ่าน สามสิบแปด นาทีแรกในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะบอลมัดเออชนะเบอร์ลี่หืดจับ หนึ่งศูนย์ ซึ่งเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงทันทีเมื่อได้ลงสนามซึ่งมันคือการเน้นย้ำว่ายังไม่หมดไฟ จากด้านของโรเบอร์สันครับเมื่อถูกถามว่าเคยมีข่าวว่าจะไปแอตมาดริดแล้วเขาเกือบจะไปแล้วน่ะโรเบอร์สันก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยน่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมคิดผมอยากลงเล่นและเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงผมต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดและแสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ผมรู้ว่าผมทำได้ช่วงพักเบรกทีมชาติช่วยได้มากผมได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที สอง เกมฟื้นฟูความฟิตและได้สองผลการแข่งขันที่ดีมากกับสกอตแลนด์ทำให้ผมเนี่ยมั่นใจมากขึ้นอย่างไรก็ตามร็อบโบมั่นใจว่าเพื่อนร่วมทีมใหม่และก็คู่แข่งตำแหน่งของเขาจะประสบความสำเร็จในสีเสื้อลิเวอร์พูล เคอร์เคสเนี่ยยังเด็กอยู่และเรามักลืมไปเราพยายามช่วยให้เขาให้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากกดดันเขาและอยากเล่นเกมด้วยเขาจะเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลในอนาคตส่วนหน้าที่ของผมคือผลักดันเขาในฤดูกาลนี้และช่วยให้เขาพัฒนาขึ้น เขาต้องทำงานหนักต่อไปและอย่าให้วันนี้มาทำให้เขาเสียความมั่นใจมันซึ่งมันจะเกิดไม่เกิดขึ้นเพราะเขามั่นใจและผมจะช่วยให้เขาเต็มที่ที่จะประสบความสำเร็จกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะยอมยกตัวจริงให้ง่ายๆนะสำหรับทางร็อบโบนะครับ ก็บอกเลยว่าตราบใดที่ยังไม่หมดไฟตราบใดที่ยังเล่นให้กับหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมจะแย่งในตำแหน่งตัวจริงแบ็กซ้ายนะครับ เคอร์เคสอาจจะไม่ใช่งานง่ายอะไรอย่างนี้เนาะ รอดูได้เลยนะครับรอดูได้เลยครับแบ็กซ้ายก็ต้องผลัดกันรอดูระบบครับใครเข้าระบบมากกว่าของอาร์เนสล็อตก็น่าจะเลือกใช้งานคนนั้นนะครับแต่ช่วงหลังก็ให้หนุ่มไฟแรงลงไปก่อนสำหรับมิลอสเคอร์เคส ไปดูข่าวสารของไรฮิมสเตอร์ลิงกันหน่อยครับโอ้โหสเตอร์ลิงเองก็ถือว่าอยากอยู่อังกฤษต่อนะครับ มีข่าวบอกว่าทีมในยุโรปเนี่ยโผล่จีบสเตอร์ลิงเยอะนะในวัน deadline นะครับ ไรฮิมสเตอร์ลิงครับปีกอพอลโลตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำของยุโรปในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะตามรายงานข่าวนะครับ นักเตะทีมชาติอังกฤษอย่างสเตอร์ลิงครับเหลือสัญญากับเชลซีอีกสองปีนะแต่อนาคตของเขากับเชลซีมันจบลงไปแล้วอย่างชัดเจนแล้วหลังจากที่เอนโซมาเรสกายืนยันว่ากองหน้ารายนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของเอนโซมาเรสกานะครับสเตอร์ลิงเนี่ยลงเล่นให้เชลซีครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดาวเตะอพอลโลวัย สามสิบ ปีรายนี้กลับไม่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากพอเพื่อทำให้การย้ายทีมมาที่อาร์เซนอลเป็นการถาวรเกิดขึ้นก็คืออาร์เซนอลไม่ซื้อขาดนะครับหลังจากทำได้เพียงประตูเดียวแล้วก็แอสซิสต์อีกห้าครั้งจากการลงสนาม ยี่สิบแปด เกม ไรฮิมสเตอร์ลิงครับถูกส่งกลับลอนดอนตะวันตกและถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มนอกฝูงนะครับของผู้จัดการทีมอย่างเอนโซมาเรสกานะครับ รายงานจาก Daily Mail ครับบอกว่าทางด้านของไรฮิม สเตอร์ลิงเนี่ยต้องอยู่ในเมืองหลวงต่อไปหากมีการหากไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านของ เจเดกราฟสปอร์ตครับรายงานว่ามีทีมจากต่างประเทศให้ความสนใจในตัวไรฮิม สเตอร์ลิงมากขึ้นรวมถึงมีการสอบถามเข้ามาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายด้วย อืมก็มีข่าวจากไบเยิร์นด้วยนะ ว่าจะอยากเอาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายไม่เกิดขึ้นนะครับ ไบเยิร์นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเจรจาเกี่ยวกับแจ็คสันซึ่งในที่สุดเนี่ยก็ได้ย้ายไปที่อาริอันเซรีนาสมใจสำหรับแจ็คสันนะย้ายไปแบบยืมตัวหลังจากก่อนหน้านั้นดีลต้องล่มไปเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเลียมดีแลบ เป็นที่เชื่อกันว่าพวกเขายังจะพิจารณาที่จะดึงไรฮิม สเตอร์ลิงไปร่วมทีมด้วย มีรายงานว่านาโปลีเนี่ยก็ให้ความสนใจไรฮิม สเตอร์ลิงเหมือนกันแต่มีรายงานว่าสเตอร์ลิงสนใจที่อยากจะอยู่ในอังกฤษต่อไปเท่านั้นแม้ว่าจะไม่ใช่ในกรุงลอนดอนก็ตามนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายนะฮะ ริโอ เฟอร์ดินานด์ครับห่วงเบนจามินเซสโก้เนี่ยเพื่อนป้อนบอลให้ยิงน้อยมากๆนะครับ เฟอร์ดินานด์ครับอดีตกองหลังแมนยูยอมรับว่าเขารู้สึกกังวลกับเบนจามินเซสโก้กองหน้าคนใหม่หลังโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจในเกมดาร์บี้แมตช์ที่แมนเชสเตอร์แมนยูเนี่ยแพ้ให้กับแมนซิตี้แบบหมดสภาพนะครับ ทีมของรูเบน อโมริมออกสตาร์ทซีซั่นได้ไม่ดีนะกว่าจะเก็บชัยชนะได้ก็ต้องรอถึงนัดที่สามกับเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่นะครับและหลังพักเบรกทีมชาติแมนยูก็กลับมาพร้อมความผิดหวังอีกครั้งเมื่อบุกไปเอติฮัดสเตเดียมแพ้แบบไร้ทางสู้ สามศูนย์ แม้อโมริมยืนยันยังจะเดินหน้าด้วยสไตล์การเล่นของตัวเองแบบเดิมหลังได้รับการหนุนหลังจากบอร์ดบริหารในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ริโอ เฟอร์ดินานด์สารภาพว่าเขาเป็นห่วงเบนจามินเซสโกจากนัดล่าสุด เฟอร์ดินานด์ก็พูดผ่านพอดแคสต์ของตัวเองครับบอกว่า คนที่ผมกังวลคือเบนจามินเซสโกเขาแทบไม่ได้โอกาสเลยไม่ค่อยมีบอลส่งให้ไม่มีใครสร้างโอกาสให้เขาเลยปัญหาคือสโมสรซื้อกองหน้าใหม่เข้ามาคุณต้องคิดว่าจะสร้างโอกาสให้เขายังไงเขาต้องมีบอลให้ประทำให้ทำประตูต้องมีจังหวะให้เขาทำแต่ตอนนี้มันไม่มีเลยซึ่งถ้าไม่รีบแก้อนาคตอาจจะแย่กว่านี้ที่คิด เฟอร์ดินานด์ยังพูดถึงเกมดาร์บี้ด้วยครับบอกว่า มันหดหู่จริงๆเวลาดูยูไนเต็ดเล่นแบบนี้เราเคยแพ้ซิตี้มาก่อนแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเพราะมันดูอ่อนปวกเปียกไร้แรงประทะไม่ได้มีอะไรเลย ครึ่งแรกเรายัง pressing ได้ดีในบางช่วงและมีจังหวะครองบอลบ้างแต่พอขึ้นไปถึงพื้นที่สุดท้ายกลับไร้โอกาสนะครับไม่มีไอเดียในการสร้างสรรค์เกมไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็มองไม่ออกว่าใครจะสร้างสรรค์โอกาสได้ไบรอัน บรูโม่อะมันไม่มีความแพรวๆจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับก็บอกว่าเป็นห่วง เบนจามินเซสโกกองหน้าคนใหม่เพื่อนไม่ค่อยป้อนบอลให้ยิงนะ มันก็จะหดหู่อยู่นิดๆนะครับแทบไม่ได้บอลเลยหายไปจากเกมเลยก็ว่าได้ในเกมวันนั้นนะครับ หายไปเลยเบนจามินเซสโกครับเงียบกริบ ต่อกันเลยครับข่าวสารของมาริโออูกาเต้เนาะแมนยูไม่ปล่อยยืมอูกาเต้แม้ทีมอิตาลีรุมจีบนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาฟราบิโซโรมาโน่ครับบอกว่าแมนยูเนี่ยปฏิเสธที่จะปล่อยมาริโออูกาเต้ออกไปแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์แม้จะมีหลายสโมสรจากอิตาลีให้ความสนใจอย่างจริงจังอย่างไรก็ตามครับสถานการณ์อาจเปลี่ยนไปได้ถ้ามีข้อเสนอซื้อขาดในปี สองพันยี่สิบหก มานูเอล อูกาเต้ย้ายจากเปแอสเชครับมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าตัวราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโร ลงเล่นไป สี่สิบเก้า นัดยิง สอง ประตูทำอีก หก แอสซิสต์ให้กับแมนยู อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้เขายังไม่ใช่ตัวหลักของรูเบน อโมริมแม้ลงเล่นไป สี่จาก ห้า เกมในทุกรายการแต่รวมแล้วเนี่ยเล่นไปแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาทีนะครับ แม้บทบาทจะลดลงครับแต่แมนยูยืนยันว่าจะเก็บกองกลางทีมชาติอุรุกวัยวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เอาไว้ต่อไปโดยเจ้าตัวเนี่ยยังมีสัญญากับแมนยูยาวจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ ก็ไม่ปล่อยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่ก็ต้องรอดูในระยะยาวนะครับอาจจะปล่อยก็ได้บางทีเนี่ยฟอร์มของอูกาเต้อาจจะไม่ตอบโจทย์ในระบบหรือว่าแบบแผนของพี่เฉงอโมริม หรือว่าอาจจะไม่ค่อยเข้าสไตล์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหน่อยเพราะว่าเป็นตัวรับอะเนาะ ก็เชื่องช้านิดหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยจะทำเกมรุกเกมบุกสร้างสรรค์เกมเนี่ยก็คงจะยากนะครับสำหรับมานูเอล อูกาเต้นะฮะแต่ก็จะช่วยครับรอดูผลงานในระยะยาวแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆกันเลยทีเดียว